PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นวันจันทร์หลังจากเคารพธงชาตินะครับทางช่อง PSI สารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า นะครับกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสนุกสนาน อึ้งทึ่งตื่นตะลึงกับรายการที่ชื่อไม่เป็นสองรองใครก็คือรายการกระบี่มือหนึ่ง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  เรื่องแรกที่จะได้ชมในวันนี้นะครับเป็นความมหัศจรรย์เรียกว่าเป็นมหัศจรรย์ฟันน้ำนมนะครับแน่นอนว่าเป็นเรื่องราวของเด็กที่มีความเก่งกาจแต่ว่าเด็กคนนี้นะครับอายุแค่สามขวบเท่านั้นนะครับย้ำว่าสามขวบปกติให้เดินตรงๆนี่ยังยากเลยนะครับแต่ว่าน้องคนนี้เขาจะมาโชว์ความสามารถในการขี่จักรยานวิบากครับโอ้โหจะทำได้ยังไงเดี๋ยวตามไปให้กำลังใจน้องเขากันนะครับส่วนเรื่องที่สองเรื่องนี้นะครับเป็นความสามารถในเรื่องของการเต้นเล่นเกมตู้นะครับเป็นเกมเต้นนี่นะครับที่ชื่อว่า Dance Base นะครับแต่ว่าจะแตกต่างจากที่เคยเห็นตามห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วก็เกมนี้นะครับเรียกว่านอกจากจะต้องเต้นให้ตามจังหวะให้ทันแล้วนะครับคนที่เล่นจะต้องออกแบบท่าเต้นเองด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นไปเต้นพร้อมกันเลยครับและไปปิดท้ายด้วยเรื่องที่สามนะครับเหมาะกับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์ที่บ้านไม่ค่อยเย็นนะครับเพราะว่าเซียนของเราในวันนี้นะครับเป็นเด็กอาชีวะที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศนะครับการติดตั้งเครื่องปรับอากาศมาแล้วนะครับเรียกว่าติดเก่งติดรวดเร็วนะครับที่สำคัญเขาจะมาเปิดเผยเคล็ดลับในการแก้ปัญหาเวลาที่แอร์ไม่เย็นด้วยนะครับโอ้โหน่าชมทั้งสามเรื่องเลยนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูก็ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ามาร่วมสนุกนะครับเพื่อชิงของรางวัลที่ระลึกจากบริษัททีวีบูรพานะครับกับคำถามประจำเดือนนี้นะครับสามารถยกโทรศัพท์เข้ามาตอบได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมไปชมความสนุกสนานทั้งสามเรื่องที่จะต้องอึ้งทึ่งตะลึงแน่นอนในรายการกระบี่มือหนึ่ง
ร่วมสนุกประจำเดือนกับช่วงเวลาดีๆของทีวีบูรพา เพื่อรับของที่ระลึกเก๋ไก๋แบบนี้ ด้วยคำถามง่ายๆ บริษัททีวีบูรพาเปิดทำการมาแล้วเป็นเวลากี่ปี หนึ่ง สิบ ปี สอง สิบสอง ปี ถ้าคุณเป็นแฟนประจำของทีวีบูรพาก็ไม่น่าจะพลาดกับคำตอบ กดโทรศัพท์ไปตอบคำถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด หก หนึ่ง สอง สอง ต่อ หก หนึ่ง หนึ่ง ในช่วงเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น